สนับสนุนโดยใหม่เจเล่บิวตี้ผสมน้ำ blackcurrant วิตามินในรูปแบบเยลลี่พร้อมดื่มเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามิน
เอ้ย
มาแล้วครับผม โบ
เป็นไร
อาบา ยืน
ไม่เสียงไม่ต้อง
นู
ขอ
บอ
อะไร
ยิง
พี่แจ็คพูดภาษาอะไรอ่ะ
ฮะ
พูดภาษาอะไรอ่ะ
พี่ สื่อสารอยู่กำลังสื่อสารทางโลกอยู่
นี่มันไม่ใช่ภาษาไทยนะ
ฮะ รู้ได้ไงว่าไม่ใช่ภาษาไทย
ก็หนูฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
อ้าวโอเค ดีเลยงั้นมีแรงบันดาลใจแล้วเล่นเกมที่แบบ ไม่ใช่ภาษาไทยเลยดีกว่า เราไม่พูดภาษาไทยชั่วคราว
นี่เกมเหรอ
เพื่อต้อนรับเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียน
อ่ะเพราะฉะนั้นเราลองมาพูดภาษาอังกฤษกันดู
ใช่
Hello and this time
สวัสดีและเวลานี้
we have a game.
เรามีเกมเกมหนึ่ง
I don't talk Thai language. I don't speak Thai language.
I คือฉัน don't คือ do not คือไม่ speak คือพูดไทยคือไทย language คือภาษา
แปลว่า
ฉันไม่พูดไทยภาษา
ภาษาไทย
อ้าว
<laughs> ต้องกลับกันต้องกลับกันเอาล่ะนี่คือเกมที่เราจะต้องพบ
โอเค
ในตอนนี้
Are you ready
Ready
และแน่นอนครับช่วงที่2ครับผมขอบคุณด้วยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามินแถมมีแคลอรี่ต่ำ
แน
อร่อย่ง่ายได้ประโยชน์ด้วยนะครับสาวๆฝากตลอดเลย
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เออ
นะ
เออ
เพราะว่าอย่าง นางเอก ยายบุญกับหมอทึมผม
ก็ทานตลอด
ก็ต้อง ใครแวะเซเว่นบ้างคะเน่
อ๋อ
ขอสองซองเน่นะฮะจับมากๆเลยทีเดียว
ครับผม
ครับผม
อ่ะตอนนี้มาเล่นเกมกันดีกว่า
พร้อมไหม
ต้องเชียร์เราสองคนมาถูกปะ
เอาเชียร์เลย เชียร์ใครอ่ะ
พิมพ์ S วักแจ็คเข้ามาหรือจานี้เข้ามาส่งมาที่8787ค่ะ
เดี๋ยวมีแผ่นป้ายข้างหลัง
โอเค
สลับกัน
สลับกัน
ใช่ไหม หรือแย่งกัน
เล่นทีเดียวเล่นทีเดียว
อ๋อ ได้เยอะกว่าโอเค30
โอเค
10แล้ว
อ่ะมา
ถ้าผิดปั๊บจบเกมจบไปนะ
เออมา
ผิดปั๊บเกมจบไปนะ
เออ
พร้อมนะ
<coughs>
1 2นี่ไง
ใครเล่นก่อนอ่ะ เออพี่แจ็คก่อนดิ
ก็นี่ตั้งตาขนาดนี้
ไม่หนูอยากดู
อยากดูใช่ป่ะมาผมเล่นก่อนพร้อม
หนึ่งสอง
1 2 3มา cat cat
แมวคำเดียว
Cat cat
Cat ดิ คำเดียว
ใกล้พูดสองครั้งไหมเหรอ
พูดสองครั้งเหรอ พูดคำเดียว
อ้าว cat
อ่ะ ต่อเลย
20
ต่อเลย
box
ต่อเลย
<laughs>
ผิด
มา dog
ดีมาก
father father
นะ
box box box
เฮ้ย
<laughs> มา 50 teacher red
หมดเวลา
เอาโถเอ้ยอุตส่าห์เล่นคำ
ก็พี่แจ็คตอบช้า
จริงเหรอ
เท่าไหร่ เท่าไหร่กี่คำอ่ะ อ้าวไม่มีใครนับอีกคิดป่องแล้วคิดป่องแล้ว
<laughs> เล่นใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> เล่นใหม่เลยเล่นใหม่เอาเล่นดีเล่นตั้งใจ
มีอีกป่ะมีคำอีกป่ะเอาเขาก่อนดีกว่าเอาเขาก่อนเอาพี่เอาเขาก่อนมา
แบบเร็ว อันนี้
เอาเขายัง
เอาหนึ่งสองสามมา
บล็อกบล็อก 50 15
ไอ้ผิดจบเกมจบเกม
อ้าว
50จบเกมแพ้เลยแพ้เลย
ไม่เอาอยากเล่นน่ะ
แพ้เลยได้คำเดียวได้คำเดียว
พี่แจ๊คเมื่อกี้พี่แจ๊คก็บอกให้เล่นใหม่อ่ะ
อุบอิบเริ่มใหม่
โอเค
คนละครั้งบ้าง
Man box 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 bird fish 47 5เหรอ จุด 5 47.5 box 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 green box box เฮ้ยมันซ้ำไปซ้ำมาปะ อ้าวหมดแล้ว
หมดอะไรเล่านี่ไง
ไว้เอาจะรู้ได้ไง ghost zoo box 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 chew
หมดเวลานะครับได้ไป8คำ
เอาพี่แจ็คมาพี่แจ็คมา
ได้8คำผมนะพร้อมนะ
เออเออ
water
เออ
love love 200 hand box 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 glasses 157 love love
เฮ้ยทำไมซ้ำอ่ะ
sun paper cat cat 10
เกินละเกินละเอาชนะชนะเหอะ
moon
ชนะ
love love
ที่จริงอ่ะพี่แจ็คผิดคำไหนรู้ป่ะ
10.2
พี่แจ็คผิดคำไหนรู้ป่ะ eye glasses
ทำไมอ่ะ ทำ glasses อย่างเดียวไม่ได้อ่ะต้องมี eye ด้วยเหรอ ผมเรียนมาว่า glasses อย่างเดียว
<laughs> Eye glasses
<laughs> ต้องมี
is a แว่นตา
ต่อไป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 
เอามาดิอะไร 10.2 dog Bird
ฟาฟาฟา
อะไรอีกอะไรมาเนี่ย
CP
เดี๋ยวเรียกว่าอะไร sausage
CP
sausage sausage
ไส้กรอกไส้กรอกเลย CP
Sausage อะไรต่อมาดิอยากเล่น
เนี่ย glass บ๊อกบ๊อก
glass No dog dog
dog dog เออ
love love
love love
อะไรต่ออะไรต่อ
บ๊อกบ๊อกบ๊อก ไว้ father father
My girlfriend
My girl เยอะมากที่ girlfriend เดียว my girlfriend อ้าวพอแล้วโอเคโอเคเกมที่สนุกดีชอบชอบชอบมันเป็นคำที่เราพอรู้อยู่ แต่ point ไม่รู้คำว่า point
ลืม 47.5
จุดไฟ อ้าวโอเค
แบบพอให้รีบๆพูดมันลืมแล้วบางทีนะ
สรุปนะพี่เจออะไรแดกชนะไปอีกแล้วนะครับ
ครับผม
โอเคครับ
นี่ต้องบอกน้องๆเลยว่าต้องหัดเก่งภาษาอังกฤษไว้เนาะเพราะเดี๋ยวนี้เราติดต่อค้าขายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นต่างชาติทั้งนั้นเลย
ใช่ติดต่อค้าขายเช่นซื้อของไปซื้อแคบหมูเชียงใหม่
ต้องพูดว่า
อ่ะ do you have อ่ะมันพริก
มันพริกคืออะไร
มันหมูแคบหมู
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
อะไรวะ
อืม
อ๋อ Do you have a small pig แคบหมู
แคบแคบหมูหมูแคบหมูเล็กหมูแคบอะไรของแกเนี่ย
อ้าวสวัสดีค่ะ
ใช่เสียงพี่แจ็คเองครับ นี่ใครเอ่ย
ฮัลโหล
ใครเอ่ยชื่ออะไร
ชื่อสายค่ะ
ทรายนะคะ
ค่ะ
ทรายคะภาษาอังกฤษกับทรายนี่โอเคไหมพอได้ไหมภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
อืม
ไม่ค่อยเก่งอะค่ะ
ไม่ค่อยเก่ง
ไม่ค่อยเก่งงั้นลองดูคำว่าแคบหมูภาษาอังกฤษคืออะไร
อะไรนะคะ
แคบหมู
เออไม่มีใครรู้จริงๆนะเดี๋ยวก่อน
เออ พี่ตอบให้ก็ได้
ไม่รู้อ่ะ ไม่เป็นเอาง่ายๆแบบนี้ไม่ได้
พี่ตอบให้ พี่ตอบให้ fry calorie pig
อะไรอ่ะ
ทอดมันหมูทอด
กว่าจะได้กินลำบาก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 
โอเคไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเก่งมากเชียร์พี่แจ็คเขาว่าถูกต้องนะครับ นี่อยู่ไหนเนี่ย
อะไรคะ
ตอนนี้อยู่แถวไหนเนี่ย
มารับอายแถวถนนเนี่ยถนนเลยแหละ
อยู่ถนนเลยเหรอ ถนนแถวไหนจ๊ะ
ไหน
ถนนแถวไหนจ๊ะ
แถวเนี่ยเพชรบุรีเนี่ยบลาด
อ๋อหน้าเพชรบุรี
เพชรบุรีเหรอบ้านลาด
บ้านลาด
ค่ะ
เอ้าเฮ้ย เราเพิ่งไปบ้านลาดมา
เออเพิ่งไปมาบ้านลาดเพชรบุรีไง
เฮ้ยน้องพี่ก็ไปมา
หนูก็ไปมาไปดูมาด้วยที่ผมมา
ไปตาลตะโนดวังตาลน่ะ
ผมมาน่ารัก
ไปซื้อตาลตะโนดเขากลับมาด้วย
ที่บ้านลาดอ่ะ
บ้านลาด
แล้วก็ไปที่ผมหมาด้วยป่ะไปผมหมาด้วยป่ะ
ไป
ไปผมมาด้วยโอ้ยไปผมมาร้องเพลงโอ้ยกระโปรงสั้น
หลมตีแผลบแผลบแผลบเลย เห็นไหมอ่ะอยู่ตรงข้างหน้าหรือข้างหลัง
อยู่หน้าเวทีเลย
หน้าเวทีเลยถ่ายช้อนตลอดถ่ายช้อนตลอด
ดีใจด้วยดีใจด้วย
ยินดีด้วยแล้วก็อยู่ตอนฝนตกยังอยู่ไหม
ฝนตกกลับบ้านแล้วกลับบ้านมาเปียกฝน
แล้วเจอบอยปกรณ์ไหมเจอบอยปกรณ์ไหม
อุ้ยถ่ายรูปแต่ไม่เห็นน่ะ
อ๋อถ่ายรูปแต่ไม่เห็น เห็นซีศิวัตรไหม
อะไรคะเจอค่ะ
ซีศิวัตรเจอ
แจ็คไรเดอร์เจอไหม
เจอพี่เจเป็นพิธีกรนะ
หล่อไหมเล่าหล่อไหม หล่อไหมถามจริงหล่อไหมในใจเราคิดว่าหล่อไหม
หล่อไหมล่ะ
คิดนานก็ดีอ่ะ ก็ดีอ่ะ
น่ารักว่ะเอาโอเคมีแผ่นป้ายจากเจเล่บิวตี้นะครับหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข4หมายเลข6หมายเลข7แล้วก็หมายเลข8เอาหมายเลขอะไร
หมายเลข4
หมายเลข4
อยากได้ของรางวัลใหญ่ก็ต้องลุ้นหน่อยครับเป็นสูตรวิตามิน A C E ถ้าพร้อมเลข4มา เฮ้ยเฉียดอีกแล้ว
จากทูมันนี้300 บาทโอเคเป้า คนบ้านลาดโอเคคนบ้านลาดหนูบอกโอเค
คนบ้านลาดน่ารักนะ
โอเคโอเคโอเค
คนบ้านลาดน่ารักนะพี่เคยชอบผู้หญิงบ้านลาดอยู่ครั้งนึงอะ ไปห้าเขาที่บ้านเลยอะเขาไปตรงบ้านลาดเลยอะ
จริงเหรอ
จริงไปไหว้พ่อไหว้แม่เขาตอนนั้นเลย
แล้วเขาเอาไหม
เขาเอา
พ่อแม่เขาเอาแต่เขาตัวเขาไม่เอา
โอเค
โอเคขอบคุณมากนะจ๊ะไว้คราวหน้าเจอกันเนอะ
ค่ะ
บ๊ายบายจ้าโอ้ยตายตายตาย
น่ารักเชียว
ชาวบ้านหลักก็เท้าความนี่ของคนอื่นไม่รู้
ไม่รู้ว่าเราไปทัวร์มา
นะฮะไปทัวร์คอนเสิร์ตมา
แล้วพี่แจ๊คก็ไปทำหน้าที่เป็นพิธีกรมา
ถูกต้อง
มีเรามีเก่งทัชยะเก่งก็คือเก่ง The Voice นะคะมีพี่บอยปกรณ์มีพี่ซีศิวัฒน์ไป4คนทัวร์คอนเสิร์ตกัน
น่ารัก
สนุกมากคนเยอะมาก
คนเยอะมากแล้วใจมากเลย
ใจมาก
ฝนตกอะไรก็ยังอยู่กันนะแต่ว่าไม่เป็นไรน้องๆที่กลับก็เข้าใจว่ากลัวจะไม่สบายกัน
เดี๋ยวครั้งหน้านะคะครั้งหน้าก็ถ้าใครอยากเจอ ใครนะแม็ก
แม็ก
จาก AF
เจนมัน
แม็ก AF แม็ก AF
แม็ก AF เรา
แล้วก็โบ
โบอ๋อโบสาวิ
F5 ใช่โบสาวิตรีนะคะไปเจอกันที่ปราจีนบุรี
ปราจีน
วันอาทิตย์
อ๋อแล้วเธอ
เขาไม่ได้ไปเขาไปนู่นเลยสุดท้ายอาทิตย์สุดท้าย
เอาเหรอ
สตูลเลย
ติดละครเหรอ
ติดคอนเสิร์ต บอก
ไลฟ์เหรอ
คอนเสิร์ตกำลังใจพี่แจ๊ค
อ๋อคอนเสิร์ตกำลังใจ
เราขอโปรโมท
ได้สิ
คือเป็นคอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตการกุศลคือครั้งนี้เนี่ยคอนเสิร์ตเนี่ยเราทำโดยการที่รวมศิลปินจากทุกค่ายคือมี RS Grammy นู่นนี่ The Star The Voice AF
ได้หมดเลย
รวมกันหมดทุกค่าย
ทุกค่ายไม่ได้แบ่งแยกเลย
มา ไม่ได้แบ่งแยกเลยแล้วเรามาทำคอนเสิร์ตเนี้ยเพื่อจะช่วยผู้หญิงเขาเรียกว่าผู้หญิงที่ เป็นนักโทษแล้วเขามีลูก
อืม อ๋อ
คือลูกที่ต้องเกิดที่นั่นอ่ะหรือในคุกเนี่ยเราจะทำการช่วยเหลือตรงนี้ซึ่งมันไม่ค่อยมีคนไปมองไปเล็งเห็นตรงนี้ไง
ในคุก อ๋อ เออเออ
เราก็เลยทำคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมา
แล้วที่สำคัญนะนึกไปดีๆนะตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ดูอยู่ด้วยคุณแม่บอกได้เลยนะฮะว่า เด็กแต่ละคนเนี่ยที่เลี้ยงโตขึ้นมาเนี่ยนะครับช่วงวัยทารกกว่าจะโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ
ค่าใช้จ่ายเยอะมากนะฮะไม่ใช่ว่ายังไม่เข้าเรียนแล้วไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ
ใช่ใช่ หนึ่งค่าใช้จ่ายเยอะนะพี่แจ๊คสองคือสังคมต้องดีเพราะคือ
อืม
เราไม่ได้โทษว่า อาจจะตรงนั้นอาจจะสังคมไม่ดีแต่ว่าเราหมายถึงว่าถ้าเกิดเด็กได้อยู่
ส่งเสริม
ในสังคมหรือในสิ่งแวดล้อมที่ดีหน่อยไม่ต้องแบบไปเห็นว่าทำไมต้องอยู่กับความทุกข์หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราช่วยตรงนี้ได้เนี่ยจะเป็นเรื่องดีเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่นะคะที่อยากดูคอนเสิร์ตกำลังใจสามารถไปซื้อบัตรได้ที่หน้างานแล้วเราจะบอกเลยว่านิสิตนักศึกษาเนี่ยเราลดค่าคอนเสิร์ตให้ด้วย
สภาพแวดล้อมที่ดี อ่า อืม อ๋อคือเพื่อให้มีโอกาสได้ทำบุญง่ายหน่อย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มีโอกาสได้เจอกับศิลปินที่รัก
ถูกต้อง
จัดกี่ครั้งอะคอนเสิร์ตนี้
ครั้งเดียวเลยพี่แจ๊ค
ตรงไหนฮะ
ที่ เซ็นทรัลเวิลด์ไหมเซ็นทรัลเวิลด์มั้ง
เอางี้ไป search ในอินเทอร์เน็ต
ไป search หาไป search หา
นะคอนเสิร์ตกำลังใจรับรองวิ่งขึ้นมาปุ๊ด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 เลย
วันอาทิตย์นี้ละ ใช่ใช่ไปดูกันเยอะๆค่ะ
นะฮะ แล้วก็มีศิลปินไปเยอะมากแล้วก็งานนี้เห็นได้ข่าวว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ทุกคนมารวมกันทำความดีไม่แบ่งผักไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งคงแบ่งค่ายไม่มีการแบ่งเลย
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง นั่นแหละมาช่วยกันนะคะ
นะยินดีมากนะครับผมช่วงหน้ามนรักศิลปินกันหน่อยดีกว่านะครับ
ฮะ
ใครที่เรียกว่ากรี๊ดกราดศิลปินคนไหนนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวมาเล่นเกมกันมนรักศิลปินถูกต้องนะฮะ
เกี่ยวกับศิลปินคนนั้น นะคะ
S เว้นวรรคตามด้วยคำว่าสยามเด็กเล่นแล้วส่งมาที่ 8787 หลังงานของ Armchair ฝันไปหรือเปล่าเราจะกลับมาครับ